First look north first look north นะห้าสี่สามสองหนึ่ง north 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 เข้าไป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 
มีมีวิปปิ้งนะมีวิปปิ้งนะ
มีวิปปิ้งด้วย
เดฟ north east ด้วยกันเน over the wall north east
ไอ้บอมเข้าเวสบอมเข้าเวส
โอ้โห ฮิวฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย เดี๋ยวแม่มีบอมสองทางไอ้เหี้ยจะอ้วก คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิล ดง คิว ดับเบิล ดง คิว ดับเบิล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  ไม่กดยาเลยวะทำไมตายกันง่ายจังวะ โอพีโอตายเฉย
ตายดีรอเหี้ยอะไรอ่ะ
ลงซ้ามาลงซ้า
วิปปิ้งวิปปิ้งวิปปิ้ง
วิปปิ้งซ้าย
โอ้โห
พี่ว่าอยู่เมษาแล้ว
ไอ้บอมเวสบอมเวส
เรามีตัวเดฟเท่าไหร่วะ เดฟบอม
ไม่เยอะไม่เยอะ
งั้นดันไม่ได้
เออบอมบอมเข้าขวา
งั้นเดฟเดฟเดฟบอลโอเวอร์เดอะวอลไม่ได้เนี่ยเฟิร์ชโลพอดิเฟิร์ชโลแทงเนี่ยในดงตัวเดียวตัวเดียวนะห้าสี่สามสองหนึ่งจ่ายดิจ่ายดิตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว มันหัวไอ้ต้นมันหัวเย็ดแม่ข้าไม่ตายอะไรวะนั่น
บอมเวสไปหลังเซิร์กบอมเวสไปหลังเซิร์กนะ
เดฟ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 ฟูเกตน็อตน็อตชาโลในห้า
วิปปิ้งวิปปิ้งมาเวส
สองหนึ่งน็อตชาโลน็อตชาโลน็อตชาโลฟูเกตฟูเกตฟูเกต โอ้โหโหคำซอเวสคำซอเวสคำเวสคำเวสเลยคำเวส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 
เฟิร์สสิบวิเฟิร์สสิบวิเฟิร์สสิบ
บอมเวสบอมเวสบอมเวส
ไอ้วันคำเวสคำเวสคำเวส คำเวสคำเวสมันตายเยอะอยู่มันตายเยอะอยู่
เฟิร์สมีแล้วนะ
โอ้เท้าไว้โอ้เท้า โยแกฟูโอเวอร์เดอะวอล ยู ทีวิวการทีวิวการดิทีวิวการ
มันเดินไอ้เซิร์กมันเดินตามครับบอมเวสบอมเวส
คำเวสคำเวสคำเวส
เออเออคือเมาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะแค่ข้างหลัง
เยอะหรอ ไม่ อย่ามาเดินเดินมาเรื่อยเดินไหน
มันเอารถมาป่วน
มามา เนาะ ออกเวสมาออกเวส คิวโซนมาละ
ยังไม่ฟูยังไม่ฟูโซน
มีบอมบิมด้วยนะพี่
ก็คาเลนลงก่อนแล้วบิมตามหลังไง
โอ้โห
ตัวคอสวามี่มีบอมบิดเบิร์ดนะ
เพราะมีมีมีบอมบิมกับบอมบิดเวิร์กอะต้องเหยียบเหยียบหาที่บอมแม่งเลย
เดอะทวินเป็นบอมบิดเบิร์ดนะเป็นพวกคาเลแล้วก็ธนู
เออไอ้วันมามา ไอ้บอมธนูน่าจะเล่นคนเดียวเปล่าวะ คำซ้อคำซ้อเทเลยอะเทเลย
ฟูโซนมาแล้วครับ
ตัวเราโอเคเทิร์นเทิร์นเอาเลย
วิ่งมาหาเราวิ่งมาหาเราวิ่งมาหาเรา
ทำเราเลย
ที่ปิงที่ปิงมันวิ่งมาหาเรา มันดิมาบางส่วน
โอเคดิสมอลดิสมอลมีคำซ้ออ่าบาเลต้า ทีดีวีบาเลต้าเฟิร์สเฟิร์สบาเลต้าดิเฟิร์สเฟิร์สบาเลต้าเฟิร์สบาเลต้านะห้าสี่สามสองเฟิร์สบาเลต้าฟูเกตบาเลต้าต่อฟูเกตบาเลต้านาฟูเกตบาเลต้านาฟูเกตบาเลต้านา ทีดีวีสวยโอ้ชิบหาย
คิวเวอร์ดิสมาเวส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 
คำซอเวสคำซอเวสคำซอเวส โยสเปซมอสเปซมอสเปซสเปซมอสเปซมอโย walk into them now walk to them now walk to them now
สิบวิสิบวิ
walk to them now first first สิบวินะคำคำตอคำตอคำตอโฟกัสเดโฟกัสเด
สิบวิ
first first wait wait deep first wait deep ในห้าสี่สามสอง
บอมเข้า
first wait deep first wait deep now first
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
ฮิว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 โยฟูเกตลุกเซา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 ฟูเกตเซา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 ในห้าสี่สามสองหนึ่งเซาเซาเซามีเซามีเซามี กูจะกูจะสเปซมอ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 ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยโยคำตอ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 สเปซคำตอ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 
บอมอยู่ล่างโชว์เซาอีท
บอมฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยฮิวกู
บอมอีทบอมอีทต้องโชกนะ
เฟิร์สมีเฟิร์สมี
แค่ฟูโชกแค่ฟูโชกพาโชกพาโชกต่ออีพาโชกมาพาโชกมา
บอมเข้าทางโชก
พาโชกพาโชกมาพาโชกพาโชกเฟิร์ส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 อีดีฟในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สอีเฟิร์สอีดีฟเฟิร์สมันอยู่ไหนวะเนี่ยตามกูหน่อยดิ โยฟูเกตนอตอีอ่าค่าค่าฟูเกตนอตห้าสี่
พาวแก๊งแปด
ขอโทษพี่
เสาตรงเสาตรงเสาเวส
เลยสเปซสเปซมันในเกตมันในเกตมันในเกต
แก๊งแปดสามเข้า
อีมาโฟกัสเดฟหน่อยเดฟเตาอีหน่อยเดฟบอลตีบอลหน่อย สวยฟูเกตอีทฟูเกตอีทเตาอีทเตาอีทนะห้าสี่สามสองหนึ่งเตาอีนาวเตาอีนาวฟูเกตฟูเกตสวยหายเยอะสเปซมอสเปซมอสเปซอ่ะมึงแค่เล่นสเปซอย่างเงี้ยมึงถอยกันเป็นกองน็อตอีทหาโอ้หัวไอ้เหี้ยโคตร
ที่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 บอมมันอยู่เซาอีทครับที่บอมอยู่เซาอีทข้างล่าง
เอาแทงไปแค่ตัวเดียวพอแล้ว
ที่บอมอยู่เซาอีทครับเซาอีทเซาอีท
โอ้ยสเปซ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 หน่อยสเปซหน่อยสเปซยืมเพื่อนหน่อย
ที่บอมมันอยู่อีทนะพี่ที่บอมมันอยู่อีท
เดฟาเดฟาอย่าโยอย่ายูโฮโชกโยโชกโยลูออนมีเซาเวสลูออนมีเกตเซาเซาในห้าสี่โยได้โฟกัสเดโฟกัสเดก่อนโฟกัสเดโฟกัสเดเกตเซาอีเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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  โอเคสเปซมอสเปซมอสเปซมอปาร์ตี้บอมมาสวยเดฟสวยสเปซสเปซสเปซมอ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 สเปซสเปซเล่นสองคนเลยนี่ สเปซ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 แอมโฮซาเวสแอมโฮซาเวส
พี่ผมเหลือดีพีสามคนนะพี่
รีบเลยรีบเลย มึงจะถอยกันไปตรงตรงไหนวะ มึงถอยกันไปทำไมวะ ไอ้เหี้ยถอยเป็นลูกตุ๊ดเลยสัตว์แม่งเล่นเหมือนตี้เด็กเราเลยกิวเราเป็นเหี้ยพอเจอกิวเก่งปุ๊บหนีเลย ทำไมเจอกิวเด็กกูเห็นวิ่งใส่วิ่งใส่เจอกิวเก่งกว่าวิ่งหนีกูเหี้ยอะไรวะเนี่ย บอกกูทีดิ